สวัสดีครับวันนี้เรามากับของเล่นนะครับ นี่เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้นะครับ ดูซิเป็นเจ้าไดโนเสาร์หุ่นยนต์นะครับ robot dinosaur นะครับนี่โอ้โหดูรอบกล่องเลยนะครับ มันสามารถเดินได้นั่นเอง มาแกะดูกันเลยครับแทนมาแล้วครับ นี่เขาใส่ถ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อแต่รู้สึกว่าถ่านมันจะอ่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเดินได้แบบนี้แต่มันจะเดินช้าๆนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ มันมีไฟที่ตาด้วยนะครับเอาตัวอื่นมาเดินเป็นเพื่อนกัน ว้าวดูซิ นี่ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์คอยาวนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นี่อันนี้ก็คอยาวสีชมพู โอ้อย่างเท่เลยดู สิเดินกันเป็นแก๊งอ่ะดูสิเห็นไหมครับ ว้าวนี่อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งสไปโนซอรัสแน่นอน ครับ นี่เดินกันเป็นแก๊งครับ เดินกันเป็นแก๊งเลย นี่โอ้โห นี่ตัวนี้สีฟ้าสวยมากนะครับ นี่สไปโนซอรัสสีฟ้า โอ้ไล่บี้เลยครับ ตัวนี้วิ่งเร็วมาก ครับโอ้ดู ต่อแถวกันเป็นขบวนเลยนะครับ ดูตัวไหนต่อนี่ดูเจ้าวัวบ้างดีกว่า เอา เจ้าวัวนี่พังแน่ๆเลยครับไม่เป็นไรเจ้าวัวสีส้ม นี่ต่อไปก็เจ้าไทแรนโนซอรัส เดินเป็นเพื่อนๆกัน นี่เดินกันเป็นแก๊ง ต่อแถวเดินหากัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย